การ์ตูนเรื่องเมฆใจดีกับภารกิจฝนเทียม เมื่อฟ้าไม่ตกฝน พื้นดินแห้ง สัตว์น้อยใหญ่ไม่มีน้ำกิน ในหมู่บ้านกลางหุบเขาฝนไม่ตกมานานหลายเดือน พื้นดินแห้งแตกระแหง เมฆน้อยมองเห็นความทุกข์ของผู้คนข้างล่าง เขาเลยตัดสินใจจะทำฝนเทียมเพื่อช่วยทุกชีวิตบนพื้นดิน ฝนเทียมคือการสร้างฝนโดยใช้ความรู้และเทคโนโลยี มี 3 ขั้นตอน ก่อกวน เลี้ยง โจมตี แล้วเมฆใจดีส่งเครื่องบินโปรยเกลือแร่และน้ำแข็งแห้ง จากนั้นเลี้ยงให้เมฆโตขึ้นด้วยความชื้นและลมพยุง หยดฝนแรกก็ตกลงมา ฝนตกแล้ว น้ำไหลเข้าทุ่งนาเข้าสระน้ำทุกชีวิตสดชื่น พืชผลงอกงาม สัตว์เลี้ยงได้ดื่มน้ำสะอาดอีกครั้ง ทุกคนยิ้มได้อีกครั้งเพราะน้ำคือชีวิต เบื้องหลังฝนเทียมมีนักวิจัยนักบินและผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายร่วมมือกัน เป็นโครงการฝนเทียมมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ฝนคือความหวัง และทุกชีวิตต้องพึ่งพาธรรมชาติอย่างมีความรู้และเข้าใจ ฝนที่ตกอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นทุกด้าน ภารกิจนี้สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย ภารกิจฝนเทียมจบลงอย่างงดงาม แต่เมฆใจดีพร้อมออกช่วยโลกเสมอ ขอบคุณเมฆใจดี